ណចោភ្លឹងព្លាតាំងប្រាំបួនតំណាប់មិនអោយទៅឯណាណា
ตอนเอานกตวมนู่ทางเจมมิวฮะ จะตามรัวมิวตัวออยบายมิวมิวไว้หน้าฮะมิวแบบไหน
แมวตาสวง
โอ้แมวตาสวง แมวมันเหาะ ไปตามให้ข้าวแมวแมวแมวเหาะ ไปตามหานู้นนาสวรรค์ไอ้ แซ นาแซสะเบา เดินไปตามนะ มีแมวอยู่ตัวหนึ่งท่านเล่าให้อาตมาฟังว่า เหาะ แมวแมวเหาะไปตามให้อาหารแมวแมวเหาะหาย ไปตามนู่นแถว แซไปโอปังโก และก็บ้านนาสวรรค์ ท่านก็เดิน เดินไป เดินโดยเท้าเปล่า
แมวตัวนั้นนะที่อาตมาเห็นนะ ที่แกเลี้ยงเป็นแมวตัวเมียแมวสามสี แต่ขี้ตานี่เยอะแมวตัวนั้นอ่า ก็เคยถามว่าโอ้ ไอแมวตัวนี้ขี้ตาทำไมมันถึงเยอะ นี่แหละลูกเอ้ยแมวตาเพชร อ่า แต่มันมองจิ้งจกอะมองแป๊บเดียวจิ้งจกตกนะแมวตัวนั้น ก็ ใครจะไปแตะต้องของท่านไม่ได้เลยนะ แมวตัวนี้ นอน แมวตัวนี้นอนก็นอนด้วยปู่ กินก็ไม่ยาก ที่ปู่เลี้ยงเนี่ย ข้าวเปล่าๆมันก็กินไม่ต้องไปเอาปลาไม่ต้องไปเอาเนื้อมาขยำ ข้าวเปล่าก็กินแมวตัวนั้น เห็นด้วยตาเห็นด้วยตนเอง ถ้าคนคน ไม่เห็นคนไม่เจอเนี่ยแต่คิดว่าอันนี้อุปโลกมันไม่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เห็นด้วยตัวมา
สุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคพระผงหลวงปู่สวงรุ่นแรกแมวเรียกทรัพย์เศรษฐีพันล้านมวลสารว่านร้อยแปดอันเป็นมงคลเมตตาโชคลาภค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาแคล้วคลาดปลอดภัยกันคุณใสจอมขมังเวทรูปหล่อหลวงปู่สวงรุ่นแรกแมวเรียกทรัพย์เศรษฐีพันล้านไม่ต้องจองบูชาได้เลยที่แชมป์พระเครื่องโทรศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด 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 สี่ แปดและศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ
วัตถุประสงค์สร้างพระอุโบสถวัดหนองป่าหมาก
ตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วได้ทั้งบุญกุศลได้วัตถุมงคลหลวงปู่สวงรุ่นแรกแมวเรียกทรัพย์เศรษฐีพันล้าน นี้เป็นเรื่องราวความจริงความเป็นมาของหลวงปู่สวงหรือหลวงตาบอ ความจริงแล้วหลวงปู่สวงท่านชอบเลี้ยงแมวไม่ใช่หลวงปู่ชอบเลี้ยงไก่
ចោ ភ្លៀង ភ្លាតាំង ប្រាំបួនតំណប់មិនអោយទៅឯណាណាខ្លាយកញ្ចក់ស្វានស្វា
หลวงปู่สวงท่านชอบเลี้ยงแมวแมวของท่านนั้นเป็นแมวตัวเมียเป็นแมวสามสี
ខ្លាចខ្លា
แมวสามสีตาเพชรอีกต่างหาก แมวของท่านมีความสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ คนที่เคยอยู่กับหลวงปู่สวงยุคแรกๆไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่บ้านโคกโพนลมพุกบ้านตาไอจนถึงนาสวรรค์โกบังโกนั้นจะรู้ว่าหลวงปู่สวงท่านชอบเลี้ยงแมว ส่วนที่ว่าหลวงปู่อุ้มไก่นั้นเพราะว่าไก่ตัวนั้นไม่สบายหลวงปู่ท่านก็เลยเอาไปรักษาทุกคนเลยเข้าใจผิดว่าคิดว่าหลวงปู่ชอบเลี้ยงไก่ แต่ความจริงแล้วหลวงปู่สวงท่านชอบเลี้ยงแมวนี่คือความเป็นมาของหลวงปู่สวงชอบเลี้ยงแมว
ที่รุ่นนี้เรื่องการปฏิหารย์เนี่ย มัน ปฏิหารย์ สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ ของท่านเนี่ย ยอดเยี่ยม ถ้าคน ไม่ได้สัมผัสถ้าคนไม่รู้ จะคิดว่า ปู่เนี่ย จะไม่แน่ คือว่า รุ่นนี้ แมวเรียกทรัพย์เนี่ย เป็นของแท้เป็นของจริง พินิหารให้อาตมาเห็นด้วยตัวเอง
เอ่อทีนี้ว่า ปู่ความเกี่ยวข้องกับปู่ที่องค์พระนารายณ์แปดกรนี่ซึ่ง ปางนี้อยู่ที่ นครวัด
เออ
อ่าที่ว่าหลวงปู่เคยพูดว่าเป็นยังไงมั่งช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
แก เออ แกเล่าตอนนั้นมันก็จำได้นิดๆหน่อยๆแกบอกว่าแกไปเที่ยว
ครับ
ที่เขมร
ครับ
แต่แกไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
ครับ
แกบอกว่า แก พระพันนารายณ์นี่แก ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในตัวของท่าน
ครับ
มากที่สุด
ครับ
ก็ มันอยู่อะไรพนมเปญหรือนครวัดเนี่ยแกเออแกจะไปบูชาทุกอันเนี้ย
นครวัดนครวัด ครับ
เออแกจะเข้าไป
ครับ
เนี่ย
อืม
แกต้องยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนั้นอ่ะไอ้นี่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 แกเคยเห็นรูป
ครับ ครับ ครับ
อ่านี่ครับวันนั้นเอามามาเห็นอ่ะ ปู่เคยเอา ตอนนั้นมันมีรูปภาพกระดาษใช่ไหม
ครับ
แกได้มาเอามาแกมาให้ดูเอ้า รูปนี้มัน ปู่เคยให้เห็นเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่า ก็เมื่อสองวันมีคนโทรมา
ครับ
จากกรุงเทพ
ครับ
ก็บอกว่าพ่อ ปู่สวง ไอ้ด้านหลัง เขาบอกว่า เป็นรูปอะไรไม่รู้ เออเหมือนเหมือนถืออาวุธไอ้ที่ที่ห้อยลงเขาว่าอย่างเงี้ย
ครับเขาเรียกว่าธงชัยครับธงชัยไม่มีใครทำ
อ่า เออ
ครับ
เอ้า ก็ถามว่าได้มาจากไหน ไม่รู้เขาได้มาจากไหน กี่แขนก็เลยถาม
ครับ
บอก เขาบอกว่าสามแขนมันไม่ใช่ มันสี่แขนนะไอ้สองแขนห้อยลงก็เลยว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เอ้า พ่อทำไมยังรู้เอ้า ก็มึงไม่รู้ยังไงกูเป็นลูกปู่กูก็รู้สิก็เลยว่าอย่างเงี้ยเออเมื่อสามวันเนี้ย
ครับครับ ครับอ๋อเขาไม่ได้เจอรุ่นนี้ว่างั้น
เออ เออ
ครับ
นั่นแหละ
อ่า
คือมันก็เลยย้อนมาว่า พ่อมี พ่อไม่มีหรอกก็เลยบอกโกหกไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พ่อไม่มี
ครับ
ก็เลยว่าอย่างงี้
อืม
นี่นี่นี่แหละ
ครับ
ที่พันอะไรเนี่ย
ครับ
นี่อีกคนนี้มันก็ มันมันก็ถามไอ้เรื่องพันนารายณ์
ครับ ครับครับผม
เออ
อืม
พันนารายณ์มันเป็นยังไงก็บอกว่าพ่อก็ไม่รู้ แต่มีปู่ใหญ่เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
เออพันนารายณ์นะ ถ้าใครได้ถือพันนารายณ์เนี่ย อะไรเนี่ย มันจะสู้พันนารายณ์นี่ไม่ได้
ครับครับ
เออ
อืมใช่ ก็ตอนนั้นหลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่า เองเคยเห็นร่างหลวงปู่ที่แท้จริงไหมล่ะ ผมบอกยังไม่เคยแล้วปู่จะให้เห็นเหรอเดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟังบอกงั้นตอนนั้นผมเป็นเด็กอยู่เล่นว่าวกับท่าน
อืม
ท่านอยู่ที่บ้านอยู่ที่กอไผ่ที่อยู่ทุกวันเนี่ย
อืม อืมอืม
ท่านบอกว่า นี่แหละปู่เองเคยเห็นปู่ไหม ปู่นี่คือพานอะไร
เออ
ปู่นี่จะเป็นพระศรีอานพระศรีอานเขาเล่นว่าวตามตำราแล้ว
เออ
ทีนี้ผมไม่เชื่อโอ้ยปู่จะเป็นได้ไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะรู้
เออ
เดี๋ยวกูไปนอนกระท่อมก่อนเดี๋ยวคืนนี้กูจะเรียกมึงเขา
เออ
เที่ยงคืนแล้วมั้งตอนนั้นที่บ้านนอกไม่มีนาฬิกาคือว่าไอ้แบบว่าหลวงพ่อคือดึกสงัดอ่ะ
อืม เออวิ่งว่าวเนี่ยป่าข้าว
เนี่ย นั่นแหละ
นักหลังเนี่ยลอยไม่มีเลยนะ
ผมผมนอนอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านผมก็ประมาณ
เออ เออ
สิบขวบสิบกว่าขวบนอนปู่ก็เรียกอโปอโป
อืม
ที่บ้านเขาเรียกอโปนะคือลูกสุดท้องอโปอโปเรียกบอกเสียงหลวงปู่นี่บอกพ่อแม่ พาพ่อแม่ลุก มึงก็ไปสิปู่มึงเรียกพ่อมึงเรียกมึงไปดิเดี๋ยวแก้วแก้วหูแตกบอก
เออ โยม โยม โยมพ่อโยมชื่ออะไร
ชื่อเธอเธอเสาศิลาและก็และก็ตาเซียนเสาศิลาและก็ตาเลียดที่นั่งปฏิบัติกับหลวงปู่ที่เป็นนั่นแหละ
เอ้ ย อืม เออ จำได้แล้วค่อยจำได้แล้วเนี่ย
จำได้ยัง นั่นแหละตระกูลเสาศิลาครับ
เออ จำได้แล้ว
นั่นแหละปู่คือนั่นแหละพ่อแม่ผมและทั้งตระกูลผมก็บอกว่าปู่ทำไมเกี่ยวข้องกับตระกูลก็พวกมึงเคยสร้าง
อืม คน
พระเคยสร้างไอ้พระพระวิหารมา
คน คนที่มานั่งปฏิบัติกับหลวงปู่ชื่อเชียนนี่ชื่ออะไรเนี่ยจำไหม
ครับ เลียดเลียดเลียดตาเลียดตาเลียดเสาศิลา
เออนั่นแหละ เออ
เออนั่นแหละอยู่กับปูเลยเป็นนุ่งขาวเขาบอกว่าปู
นั่นแหละ เออ เออ
นาชายผมบ้าแต่ก่อนพ่อผมเดินกับปูแหละที่นี่ไม่มีเวลาตีเหล็กตีมีดตีอะไรทีนี้
เออ เออ เออเออ เออ
น้องชายเลยบอกน้องชายว่าเฮ้ยมึงอยู่กับปูมึงเนี่ยมึงจะได้วิชาดีๆ
เอาเถอะ
นั่นแหละ
ใครอยู่ก็ปู่มีคนเขาบอกว่าบ้านะเออแต่อาตมา
นั่นแหละ <laughs> บ้า อยู่กับคนบ้า
เอออาตมาเขายังบอกว่าบ้าทุกวันเนี่ย
<laughs> ครับผม
เออ
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละแสดงว่าหลวงปู่เคยปู่หลวงพ่อเนี่ยเคยไปอยู่ที่บ้านโคโคนที่นาผมและก็ที่บ้านผมคือว่าตอนนั้นและหลวงปู่ก็ไปอยู่บ้านตาไอที่ที่ปลายช้า
เออ ใช่ เออ บ้านนะมันจะมีมีกอไผ่เนี่ยกอไผ่ที่สุกใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านนะ
ที่ต้นยาง นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละคือบ้านผม
โอ
ปู่จำผ้มไม่ได้
เออ
เออนั่นแหละบ้านผมปู่จะอยู่ตรงนั้น
เออโอ้ยลำนั่น
อ้อลำใหญ่
นั่นเลยไอ้ปู่เรียกให้ไปตัดเอามาทำว่าวนะเออ
นั่นแหละ นั่นแหละ ทุกวันยังอยู่ไม่มีใครกล้าทำลายเพราะปู่สั่งไว้แล้วก่อนที่ปู่ไปออกจากบ้านหรือเปล่าบ้านกระเบื้องอ่ะที่เป็นราคากระเบื้องจำได้ไหม
เออ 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 ใช่
เผาทิ้งเลย
เออ
กูมาไม่มีใครอยู่พวกมึงมาอยู่กูเผาเลยเผาหมดละเอียดหมด
เออ เออ อืม ตอนนั้นมันมัน
ครับ
ไม่ใช่กระเบื้องสีมันเป็นกระเบื้องขาว
ไม่ใช่กระเบื้องขาวนั่นแหละ
เออ โอ้
โอ้ยเผาหมดเลย
ย เอาไปเอามามาเจอกันจนได้
<laughs> นั่นแหละบุญญาบารมีด้วยบารมีหลวงปู่
เออเนี่ย
เห็นไหม จะได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างโบสถ์ด้วยกันเนี่ย
อืม
ผมไปที่ไหนก็เขาบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่นะหลวงปู่ผมก็เลยอธิษฐานจิตที่แรกผมก็มาวัดห้วยโจดพอดีมีท่านบอกว่าเออที่นี่สร้างโบสถ์เอ๊ะสร้างยังไงวันวางศิลาฤกษ์ผมจะมาแล้วพอดีไปทางธุระโนนโอ้ผมบุญญาบารมีมาได้เจอ หลวงพ่อที่เคยไปอยู่บ้านบ้านโคโคนที่หน้าบ้านผมเออนั่นแหละทีนี้ก็บุญญาบารมี
เออ ฉันนี่ไม่ใช่ฉันนี่ไม่ใช่ข้าวเจ้านะข้าวเหนียว
ครับ ครับข้าวเหนียว
หนเดียว
บางครั้งก็ไม่ได้ฉันบางอยู่ครับ
อืม อยู่อย่างนั้นอ่ะอ่า
นั่นแหละ เออ
แล้วมันก็ไม่หิวอ่ะ
ไม่หิว
อ่า
ครับ คือตอนนั้นหลวงปู่ก็เผาข้าวหลามให้ให้ฉันใช่ไหมเผาข้าวหลามเออ
อ่า
เผาข้าวหลามที่บ้านใช่ไหม
อืม
พวกมึงไม่ต้องเผาหรอกเดี๋ยวกูเผาให้กินมึงพวกมึงไปนอนเถอะใช่ไหมท่านก็เผาทั้งคืน
เขา ข้าวหลามหลวงปู่เนี่ยไม่ใส่มะพร้าวใส่เกลือ
นั่นแหละโอ้ไม่ใส่ใส่เกลืออย่างเดียว <laughs> แต่หอมเนาะ
เออหอมกินอร่อยด้วย
เออเออโอ้ อร่อย
เออ
นั่นแหละช่วงนั้น ก็ทีนี้ มีวันหนึ่งที่ให้พ่อผมไปซื้อไอ้แผ่นทองเหลืองเอาแผ่นทองแดงไม้จานตะกรุด ประมาณห้าร้อยบาทซื้อมาขนาดนี้ไม่ต้องมาถูก หลวงปู่จานให้ทั้งหมดทุกวันนี้ยังอยู่ให้โยมบูชา
อืม เนี่ยยังจำได้
ครับ
มีคนเอาเอาเอาของแกไปลอง
ครับ
มึงจะไปลองทำไม
หงายท้องเลย เออ
เออ มึงมายิงกูนี่
อ่ะ
เออ คนนั้นกลัวเลย
ครับ
คนในบ้านนั่นแหละ
ครับผม
เออ
อืม
เอาตะกรุดไปลองหรือไงตอนนั้นอ่ะ
อ่ะ ใช่
อ่าแกเดินไปหาเลย
อ่ะ
เออมึงไม่ต้องไปยิงของมึงมายิงกูนี่
<laughs> เออไปยิงกูอืม นั่นแหละ คือคนเราถ้าไม่รู้ว่าหลวงปู่เป็นยังไงใครใครใครไม่เคยเห็นหลวงปู่องค์จริงก็ว่าเป็นลูกศิษย์คือลูก้ศิษย์คือผู้ปฏิบัติไม่ใช่ผู้ตาม
โอ ใช่ ใช่
ผู้ปฏิบัติที่แท้จริงแบบผมลูกหลานนี่ทั้งตระกูลผมก็ปฏิบัติกับหลวงปู่ผมไม่เคยว่าผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ผมเป็นลูกหลวงปู่เพราะก่อนที่ผมจะเกิดพ่อแม่ไปขอหลวงปู่นะ
อืม อืม อืม
นี่หลวงพ่อ
นี่นี่นี่มันเป็นอย่างเงี้ย
มันถึงจะได้
อาตมาตรงเนี้ย
ครับ
ก็ไม่อยากจะจะเผยตัวตรงนี้ให้ให้ใครรู้
ครับ
พระบางรูปบางวันเนี่ย
ฮะ
มัน
อ่า
ไปแอบอ้างว่าลูกศิษย์ผู้นั่นกับลูกศิษย์ผู้นี้กับลูกศิษย์
ใช่ ใช่ ครับใช่
ใครกับลูกศิษย์ มามีไปเจออยู่ ที่วัดหนึ่งก็แอบอ้างว่าลูกศิษย์อาตมาก็ถามเลย
ครับ ครับ
เคยไปอยู่กับหลวงปู่กี่เดือน
ครับ
หลวงปู่ ลักษณะของท่านเป็นยังไง
ครับ
แกกินยังไงแกนอนยังไง
อ่าไม่รู้
ทำยังไงเรา